สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงให้กับราศีเมถุนในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน ราศีเมถุนในเดือนนี้ คุณจะโฟกัสในเรื่องเกี่ยวกับงานกับเงินนะคะ เป็นสำคัญเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานสำคัญที่คุณจะต้องต้องแสดงความสามารถของคุณนะคะ แล้วก็คนที่จะประสานงานกับคุณได้ด้วยดีเนี่ย คือคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะ เขาจะเป็นคนที่กระตือรือร้นในเรื่องการทำงานนะคะ แล้วก็มีความคิดไอเดียที่ดีนะคะ การที่คุณได้เลือกผู้ร่วมงานคนนี้นะคะ ก็คือจะส่งผลกับคุณในเดือนนี้แล้วแหละ มันจะดึงดูดทั้งเงินทองแล้วก็งานชิ้นสำคัญเข้ามา แล้วก็มันจะมีแนวโน้มนะคะที่จะประสบความสำเร็จนะ แต่ว่าอุปสรรคก็มีนะคะ เหมือนความใจร้อน มีความเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองมากเกินไปนะคะ มีอีโก้ที่แบบไม่ค่อยฟังคนอื่นนะ ไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นคนอื่นนะ สิ่งเหล่านี้นะคะ อาจจะมาขัดขวาง ทำให้เกิดอุปสรรคเกิดขึ้นกับหน้าที่การงานของคุณได้นะ อืม เพราะว่าดูแล้วดวงคุณในเดือนนี้ ดีนะคะ เป็นดวงขาขึ้นนะ ในเรื่องงานเรื่องเงิน แต่ให้ระมัดระวังในเรื่องคำพูด แล้วก็การกระทำของตัวเองเป็นหลักเลยแหละ อีกเรื่องนึงนะคะ ก็คือ ถึงแม้จะมีเงินเข้ามานะคะ แต่คุณก็ต้องพยายาม balance การเงินให้ดีนะคะ รายรับรายจ่ายให้สมดุลนะ ถ้าคุณควบคุมตรงนี้ได้ดีแล้วเนี่ย เออ ธุรกิจการงานของคุณก็จะโอเคนะคะ จะมั่นคงในเดือนนี้นะคะ เปิดไพ่จักรวาลขึ้นมานะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาว่าในเดือนนี้ให้ระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะคะ เพราะว่าอารมณ์มันเหมือนจะปรี๊ดง่ายอะ แล้วก็พูดแบบไม่คิดอะไรอย่างเงี้ย มันจะส่งผลต่อเอ่อชีวิตของคุณได้นะคะ เชื่อความคิดของตัวเองมากเกินไปมันจะไม่ดีนะ อืม มันจะขัดขวางทางคุณ ให้พยายามที่จะเปิดรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้างนะคะ มันอาจจะดีกับตัวคุณ แล้วก็คนที่ร่วมงานกับคุณก็จะรู้สึกดีด้วยนะ ในเดือนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์มันจะดูสุ่มเสี่ยง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็จะมีเรื่องดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณแน่นอนนะ เปิดไพ่เกี่ยวกับความรักของราศีเมถุนนะคะ ในเดือนนี้ความรักของคุณอาจจะมีปัญหา อาจจะหมด passion อาจจะหมดความรู้สึกรักกันไปแล้ว เหมือนผ่านช่วงโปรไปแล้วนะคะ ทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้มีความดึงดูดใจกันอีกแล้ว แล้วก็ความสัมพันธ์ก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงไปนะ ไพ่ก็แนะนำว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะ ที่จะปรับเปลี่ยนปรับชีวิตรักของคุณนะคะ เอ่อ เวลาเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณได้คิดหรือว่าได้ตกตะกอนเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณ มันจะชัดเจนมากขึ้นนะ ตอนนี้มันอาจจะเหลือเพียงแค่ความสัมพันธ์ ความผูกพัน ดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าตัวคุณเองเนี่ยแหละที่จะรู้ตัวเองดีว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกับความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แล้วก็จะต้องทำยังไงต่อไปนะ เปิดไพ่นางฟ้าขึ้นมานะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาว่าตัวคุณเองกับคนรักเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันนะ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ถึงแม้ว่าความรู้สึกมันอาจจะลดลงแล้วเนี่ย แต่ว่าให้รักษาความมั่นคงในความสัมพันธ์นะคะ ให้รักษาความมั่นคงในความรู้สึกที่มีต่อกันเอาไว้นะ คุณอย่าทำทำร้ายจิตใจกันละกัน อืม ไพ่ขึ้นมาแนวๆนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณหลีกเลี่ยงการทำร้ายจิตใจกันละกันเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ชีวิตคู่ของคุณก็ยังมีความสุขอยู่นะ แล้วไพ่ก็บอกว่าในเดือนนี้ให้พยายามคิดดีพูดดีทำดีนะ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณ แล้วคำพูดดีๆ ความคิดดีๆ มันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ในเรื่องโชคลาภของราศีเมถุนนะคะ ในเดือนนี้นะ โชคลาภอาจจะมาจากผู้ชายที่มีอายุมากกว่า ที่เป็นคนค่อนข้างสุภาพอ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้ากับคุณได้ดีด้วยนะ คนคนนี้จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ให้ใช้เวลานะกับสิ่งที่ทำ ความสำเร็จหรือว่าโชคลาภเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาปุบปับ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณทำนะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดดีทำดีเนี่ย มันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณแน่นอนนะคะ โชคลาภในที่นี้มันอาจจะไม่ได้หมายถึงเงินทองอย่างเดียว แต่อาจจะหมายถึงสิ่งดีๆนะ คนดีๆ แล้วก็โอกาสดีๆก็ได้ที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เลขเสี่ยงโชคของคุณในเดือนนี้คือเลข เจ็ดหก หรือว่า หกเจ็ด ก็ได้นะคะ ค่ะในเดือนนี้ก็ขอจบคำทำนายของราศีเมถุนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ